หลีกเลี่ยงไม่ให้แมวทำลายเฟอร์นิเจอร์ และทำให้โซฟาเป็นรอย เราควรซื้อเครื่องนี้มาทำให้เล็บให้เขาด้วยนะ เทคโนโลยีสมัยนี้ไปไวมาก แม้แต่การตัดเล็บก็ยังมีเครื่องอัตโนมัตินี้แล้ว ต้องสั่งมาลองแล้วแหละ ดีไซน์ตัวเครื่องนี้ดูทันสมัยจริงๆ มีขนาดกระทัดรัด ถือหรือจับก็ง่ายๆ ด้านบนเป็นใบมีดเจีย ผังนี้เป็นปุ่มและช่องชาร์จ และนี่คือกล่องสำหรับเก็บเล็บที่ตัดแล้ว การมีเซ็นเซอร์ลายนิ้วมือในการเปิดเครื่องคือทันสมัยมาก เวลาตัดเสียงค่อนข้างจะเงียบ ใบเจียจะอยู่ลึกด้านใน จึงปลอดภัยมาก หมดกังวลเรื่องบาดมือ และนี่คือผลลัพธ์เมื่อตัดเล็บผ่านเครื่องตัวนี้ โดยปกติเวลาตัดเล็บเสร็จแล้วก็จะต้องตะไบเล็บ ไม่เช่นนั้นเล็บก็จะคมมาก แต่เครื่องตัวนี้รวมกลไกการตะไบเล็บไว้ด้วย และหลังจากตัดเล็บแล้วเล็บจะถูกบดเป็นชิ้นๆ ค่อนข้างจะเรียบร้อย เมื่อเทียบกับกรรไกรการตัดเล็บเป็นแบบดั้งเดิม เครื่องนี้จะมีข้อดีบางประการเช่น บางครั้งใช้กรรไกรถ้าไม่ระวังจะโดนมือ แต่การใช้เครื่องนี้จะปลอดภัยมาก ตัดเล็บเสร็จก็ต้องเก็บเล็บ แต่ด้วยเครื่องนี้แค่ไปเทออกก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้อเสียก็คือเครื่องนี้ คือตัดช้าหน่อยนะคะ การใช้กรรไกรตัดเล็บแบบเดิมๆ ใช้เวลาตัดเพียงไม่กี่นาที ด้วยเครื่องนี้ก็จะใช้เวลาตัดนานกว่านิดนึง สำหรับเล็บเท้าก็ตัดได้ยากเช่นกัน เพราะว่าเล็บเท้ามีขนาดใหญ่และหนากว่า สรุปแล้วเครื่องตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง สำหรับครอบครัวที่มีเด็กทารกแรกเกิด อายุต่ำกว่า หก ขวบ ที่ไม่ชอบที่จะยอมนั่งเฉยๆขณะตัดเล็บ เครื่องนี้จะมีประโยชน์มากๆ และอีกอย่างที่มักจะหงุดหงิด และไม่เคยหยุดนิ่งให้เราทำอะไรเลย ก็คือสัตว์เลี้ยงในบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้แมวทำลายเฟอร์นิเจอร์ และทำให้โซฟาเป็นรอย เราควรซื้อเครื่องนี้มาทำให้เล็บให้เขาด้วยนะ หากต้องการนำเข้าสินค้านี้มาขายต่อ กรุณาสั่งซื้อได้ที่นี้ค่ะ